วันนี้ นะเป็นวันสำคัญนะสำหรับ ชาวพุทธ เพราะว่า นอกจากเป็นวันพระใหญ่แล้วนะ ยังเป็นวันบรรพบุรุษด้วย พวกเราทุกคนเนี่ย ย่อมมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายาย มีบรรพบุรุษ นะ ส่วนใหญ่ก็ ละโลกนี้ไปแล้ว บางคนโชคดีนะยังมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็ ไปอยู่ปรโลกแล้ว แล้วเราก็มีความเชื่อว่า วันนี้เนี่ย ท่านที่อยู่ปรโลกก็จะกลับมา สู่โลกนี้ เพื่อมารับส่วนบุญ ของลูกหลาน ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยมาที่วัดกัน เพื่อมาบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับ บรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษที่ล่วงลับ อยู่ในภพ ต่างๆกัน บางท่านก็สุขสบายแล้ว มีอาหารทิพย์ มีภูษาทิพย์ นะมีความสุขที่เรียกว่าสุขทิพย์ แต่บางท่านก็อยู่ใน ภพที่ ไม่สะดวกสบาย อาหารขาดแคลน เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ ขาดแคลน ตกอยู่ในภาวะที่หิวโหย นะ ไร้เสื้อผ้าอาภรณ์ แต่วันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ลูกหลาน จะได้ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลท่าน ด้วยการบำเพ็ญบุญกุศลไปให้ รวมทั้งแต่งอาหาร ไปให้สำหรับ ท่านที่ หิวโหย หรือว่าอยู่ในภพที่ ไม่สะดวกสบาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งนะ ของ ลูกหลานหรือผู้ที่ยังอยู่ หน้าที่ที่ว่าคือการตอบแทนบุญคุณของท่าน ซึ่งก็รวมถึงว่าเมื่อท่านล่วงลับ นะดับขันไป ก็ทำบุญอุทิศไปให้กับท่าน เพราะว่า ผู้ที่ล่วงลับไปนั้นเนี่ย แม้ว่าจะเคยมีทรัพย์สมบัติมากมาย นะมีที่ดิน หลายแปลงมีบ้านหลังใหญ่ มีแก้วแหวนเงินทอง หรือแม้แต่จะมีเงินนับล้านล้าน10 ล้าน100 ล้าน แต่เมื่อตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง แต่สิ่งที่จะเกื้อหนุน ให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้ ประสบสุขในสัมปรายภพ ก็คือบุญกุศล อันนี้ก็จึงเป็นหน้าที่นะของลูกหลานที่ยังอยู่ บำเพ็ญกุศลไปให้กับท่าน ที่จริง ก็ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะ วันอื่นๆโอกาสอื่นๆเราก็ทำนะอย่างเช่นวันปีใหม่วันสงกรานต์ นะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเพราะว่า ผู้ที่ล่วงลับนะ อยู่ปรโลกภพใดเนี่ย ก็จะ ได้กลับมาสู่ โลกนี้ในวันนี้นะอันนี้เป็นความเชื่อพื้นบ้าน นะ ของคนไทย ดังนั้นก็เป็นโอกาสดีนะที่เราจะได้บำเพ็ญกุศล ด้วยการ ถวายสังฆทาน ให้กับพระสงฆ์ เปลี่ยนทานเป็นบุญ และบุญนั้นก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ในภพใด บางท่านก็อยู่ในภพที่ เต็มไปด้วยบุญกุศลอยู่แล้วแต่บางท่านก็ยังอยู่ในภพที่ขาดแคลน เราก็อุทิศไปให้ แล้วบุญกุศลที่เราอุทิศไปให้นี่ก็ จะแผ่ไปถึงบรรพบุรุษ ไม่ใช่เฉพาะ ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายของเราในภพนี้ รวมถึงภพอื่นๆด้วย เพราะว่าเรา นะเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเนี่ยก็มี พ่อแม่พี่น้อง บรรพบุรุษสายโลหิตมากมายนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญที่เราอุทิศไปให้ ก็จะไม่สูญเปล่า ก็จะตกถึง ท่านเหล่านั้น นะ ไม่มากก็น้อย อันนี้เนี่ยพูดถึงการตอบแทนบุญคุณของบรรพบุรุษโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ย นอกจากการอุทิศบุญกุศลให้กับท่าน ด้วยการถวายสังฆทานแล้ว เรายังทำได้อีกหลายอย่างนะ เช่นประพฤติตัวให้เป็นคนดี มีความสุข สมกับเป็นลูกเป็นหลานของท่าน หลายคนไม่คิดนะว่าเนี่ยการที่เราทำตนให้เป็นคนดี นะ มันเป็นการตอบแทนบุญคุณของบรรพบุรุษ ตอนนี้เพราะว่าพ่อแม่ก็ดีลูกหลานก็ดีพ่อแม่ก็ดีปู่ย่าตายายก็ดีก็ปรารถนาจะให้เราเป็นคนดีมีความสุข ถ้าเรา ประพฤติตนเป็นคนดี มีศีลธรรมนะ ก็ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณของท่าน หากว่าท่าน มีญาณวิธีใดในปรโลกแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนดีมีความสุข ท่านก็จะยินดี หลายคน ประพฤติตัว นะไม่สมกับเป็นลูกหลานของท่าน หรือว่าแม้จะเป็นคนดีแต่ว่า ปล่อยใจให้จมอยู่ในความทุกข์ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทำตนให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เนี่ยนะรวมทั้งปู่ย่าตายายก็อยากให้ลูกหลานเนี่ย เป็นคนดีและมีความสุขด้วย ท่านอุตส่าห์เลี้ยงดูเรามา ถ้าท่านมาพบว่าเรามีความทุกข์ จนบางคน นึกถึงการฆ่าตัวตาย บางคนเป็นโรคจิตโรคประสาท อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทำตัวให้สมกับเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่ดีของท่าน ให้เราระลึกตรงนี้ด้วย รวมทั้งการทำความดีเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงวงศ์ตระกูลของท่าน ถ้าเราทำดี คนก็ชมไม่ได้ชมเราอย่างเดียวชมพ่อชมแม่ชมปู่ย่าตายายว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาดี แต่ถ้าเราทำตัวเก่งเมื่อไหร่เกเร เขาก็จะพูดว่าเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอน นะปู่ย่าตายายไม่สั่งสอนหรือไงถึงทำตัวแบบนี้ ก็เป็นอันว่าเสีย ชื่อเสียงของท่าน แม้ท่านจะล่วงลับดับไปแล้วนะ งั้นเนี่ยการรักษาชื่อเสียง หรือวงตระกูลของท่าน ให้คนได้ชมว่าเนี่ย ท่านเหล่านั้นเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีเป็นปู่ย่าตายายที่ดีเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเราด้วย นี่คือวิธีการตอบแทนบุญคุณ นะที่เรา จะต้องให้ความสำคัญ และขณะเดียวกันนะถ้าว่าเรา ระลึกว่าสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องตายเหมือนกัน เราก็จะเดินตามพ่อแม่บรรพบุรุษไปสู่ปรโลก ถึงตอนนั้นเราก็ต้องการบุญกุศล จากลูกจากหลาน ถ้าว่าเราอยากจะได้บุญกุศลจากลูกหลานเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะในปรโลก ก็ต้องคิดถึงขั้นว่าเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกหลานให้ดี มีลูกดูแลลูกมีหลานดูแลหลานด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ ไม่ใช่เลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆนะเดี๋ยวนี้ มีลูกแล้วก็ไม่ค่อยเลี้ยงลูกมีหลานไม่ค่อยเลี้ยงหลาน ปล่อยให้โทรศัพท์มือถือหรือโทรทัศน์มันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแทน นะ มีเวลาก็แทนที่จะเอาเวลาไปดูแลลูกหลานก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไปเล่นไพ่ หรือว่าไปดูโทรทัศน์ ทิ้งลูกหลานให้อยู่กับโทรศัพท์มือถือ เพราะคิดว่า จะได้ตัดความรำคาญ แบบนี้ระวังเด้อเพราะลูกหลานโตแล้วนี่เขาก็จะไม่ ระลึกนึกถึงบุญคุณของ พ่อแม่ลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถึงเวลาเราตายนี่เขาก็อาจจะละเลย ไม่สนใจที่จะทำบุญอุทิศไปให้ อันนี้ก็ เกิดขึ้นมากมายนะทุกวันนี้เนี่ย ลูกหลานจำนวนมาก ไม่ได้สนใจพ่อแม่เท่าไหร่ แล้วก็หลายคนก็คิดว่าพ่อแม่ไม่รักตัว พอคิดว่าพ่อแม่ไม่รักตัวเองก็ ไม่ได้มีความรักซาบซึ้ง ในพ่อแม่หรือระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ พอพ่อแม่ตายไปหรือปู่ย่าตายายตายไปลูกหลานก็ ไม่สนใจทำบุญให้ อันนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆถึงตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ปรโลกก็จะอดอยากปากแห้งได้ แต่ถ้าเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาดี ก็มั่นใจได้ว่าถึงเวลาเราไปอยู่ปรโลก ก็จะมีลูกหลาน นึกถึงและทำบุญอุทิศไปให้ ก็จะไม่หิวโหย นะ ไม่หนาวเหน็บเพราะมีอาหารมีปัจจัยสี่ หรือมีบุญกุศลช่วยหนุนเสริมนะให้เป็นสุขในสัมปรายภพ แต่บางคนก็อาจจะเป็นห่วงนะว่า ตัวเองเนี่ยไม่มีลูกไม่มีหลาน เดี๋ยวนี้ คนสมัยนี้เนี่ยมีลูกกันน้อยลงบางทีก็ไม่มีลูกเลย มีหลานก็มีหลานน้อย ก็อาจจะห่วงว่าเนี่ยถ้าตายไปแล้วนี่ ใครจะ ทำบุญอุทิศไปให้ อันนี้ แก้ได้ไม่ยากนะ ถึงแม้ไม่มีลูกไม่มีหลานก็ ทำตัวให้เป็นคนดีสิ มีศีลมีธรรม สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าเราสร้างบุญกุศลอยู่เสมอ ด้วยการทำความดีมีศีลธรรม บำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ นะกับเพื่อนบ้าน เราก็จะมีบุญกุศล นะสะสมเอาไว้เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ บุญกุศลเหล่านี้นะคือเสบียงนะเรียกว่าเสบียงบุญ ที่จะติดตามเราไปสู่ภพหน้า ถึงตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงหรือไม่ต้อง วิตกว่าจะมีใครมาอุทิศบุญกุศลให้เราหรือเปล่า เพราะว่า บุญกุศลที่เราบำเพ็ญในโลกนี้ มันมากพอนะที่จะไปอำนวยสุข ให้กับเราในภพหน้า ไม่มีลูกไม่มีหลานก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีความดีที่ได้ทำสะสมเอาไว้ ในยามที่มีชีวิตอยู่ อันนี้แหละนะคือ เสบียงบุญที่เราต้องสนใจ อย่าไปหวังพึ่งลูกหลานมาก นะเพราะลูกหลานอาจจะไม่สนใจเรา เมื่อเราตายจากไป หรือไม่มีลูกไม่มีหลานที่จะนึกถึงเรา แต่เรามีบุญกุศลที่ได้สะสมเอาไว้ ด้วยการรักษาศีล นะไม่ใช่แค่ศีลห้าอย่างเดียว แต่ว่า ศีลอย่างอื่นด้วย เพราะศีลห้าคือการไม่เบียดเบียน แต่นอกจากไม่เบียดเบียนแล้วเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีเมตตากรุณา รู้จักให้ทาน นะรู้จักพูดด้วยคำไพเราะให้กำลังใจคนเรียกว่าปิยวาจา นะรู้จักช่วยเหลือเอื้อเฟื้อด้วยการลงทุน การลงแรง ให้สติปัญญาเรียกว่าอัตถจริยา แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนที่เดือดร้อน ธรรมะเหล่านี้เนี่ย มันก็คือบุญกุศลนะที่จะส่งเสริม อำนวยให้เราได้ประสบสุขในสัมปรายภพ และที่จริงไม่ต้องรอให้สุขหลังตายนะ มันช่วยทำให้เรามีความสุข ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังอยู่ในภพนี้ก็ยังมีความสุขได้ ให้เราลึกถึงความดีเอาไว้นะ แล้วก็หมั่นสร้างสมทำความดีไม่ใช่ทำกับพระอย่างเดียว ไม่มีเวลามาวัด ไม่มีเวลามาถวายสังฆทานให้กับพระก็ยังทำบุญได้ ทำบุญให้กับลูกกับหลาน ทำบุญให้กับพ่อแม่ทำบุญให้กับ เพื่อนบ้าน และถ้าทำบุญให้พ่อแม่ก็ทำขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อย่ารอให้ทำเมื่อท่านตายไปแล้ว นะเลี้ยงดูท่านดูแลท่าน นะ ฟังคำแนะนำสั่งสอนของท่าน ให้เวลากับท่าน ถ้าเราดูแลท่านขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นะ อันนี้ก็ถือว่าเราทำหน้าที่แล้วไม่ใช่ว่ามา ทำบุญก็ต่อเมื่อท่านตายไปแล้ว อันนั้นมัน ไม่ดีเท่ากับทำบุญในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นการต่อลมหายใจต่ออายุให้กับท่านด้วย แล้วก็อนุโมทนานะขอให้ญาติโยมทุกคนนะ ได้เจริญด้วย อายุวันนะสุขภละขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยไกลทุกข์นะ ทุกข์ไม่กำกลายอันตรายไม่แผ่วพาน ให้พบความสุขเกษมสารมีพระนิพพานเป็นที่หมายด้วยกันทุกคนเทอญ เอาเตรียมรับพร ยะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา วิวาชันตุสาภโรโค วินาศตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวัต นาสิริสนิจังวุธาปจายโน ตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคทางหินาทินนะ คัมหิสุปฏิทิตาทีคาราตังหิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาปรัญจภิกขุนมโนปฏินะตุมเหหิปุญญังอสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต